เออนี่มามามาบกขัวบกขัวขายต่างชาติครับ
ขายอะไรอยู่ครับ
ขายต่างชาติ
เฮดดีครับนี่แพ็กเกจอย่างดีขึ้นมินิมาร์ทได้เลยครับเนี่ยกับกิจกรรมการท่องเที่ยว เกาะล้านพัทยาหรือว่าการท่องเที่ยวของชลบุรีนะครับ จอดมอเตอร์ไซค์เลยนะครับก็ข้ามคืนได้ จากใกล้ทางเดินออกนิดนึงถ้าเต็มก็เข้าไปทางโน้นนะครับมันจะมีให้ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวามือ อ่าก็จะจอด ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเต็มเพราะมันใกล้ๆทางเดินออกไง ไปดูเรทราคากันครับว่าจอดเท่าไหร่บริการในปัจจุบันรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นค่าบริการตามนี้เลยครับ รถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็มีครับตามนี้เลย เดี๋ยวไปเซเว่นก่อนไปแลกตังค์ก่อนถ้าใครไม่ได้เตรียมตังค์มาต้องไปแลกตังค์มาก่อนนะเพราะว่ารับเงินสดอย่างเดียว ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเลือกจอดรถตรงนี้กันเยอะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงบริเวณด้านทางออกของที่จอดรถนะครับ มามาทางนี้กัน จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับแนะนำเกาะล้านเริ่มต้นเคยมาทำ อี พี ก่อนหน้านั้นแล้วนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูกันว่าเกาะล้านมีอะไรที่อัปเดตยังไงบ้างเนาะเริ่มต้นแถบท่าเรือแหลมบาลีฮายก็จะเป็นจุดจอดรถก่อน เดี๋ยวหาอะไรเย็นๆกินก่อน ไปเซเว่นก่อนดีกว่า เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรถตู้ด้วยนะครับมีรถประจำทาง <laughs> หอยคักเนาะ โอ้ นี่ตรงนี้มีบริการรถตู้เข้าไปสุวรรณภูมิ มีรถสองแถวรถแท็กซี่รถตู้ครับตรงนี้ เนี่ยอยู่แถวๆนี้เลยครับ ตรงนู้นจะเป็นอ่า walking street นะครับที่เราเห็นประตูที่เป็นโค้งๆอ่ะเดินตรงไปก็จะเข้าไปสู่ย่าน walking street แล้วทะลุออกไปด้านหน้าของ walking street ก็จะเป็นพัทยาใต้นะครับตรงนี้คือตรงด้านหลังของ walking street ซึ่งมีจุดจอดรถที่แนะนำนะครับตรงนี้ดูครับรถมินิบัสบขสหมอชิดเอกมัยนะครับขึ้นตรงนี้ได้เลย
นะคะขึ้นรถตู้ได้เลยจ้ะ
รู้สึกสะดวกดีครับเป็นจุดเชื่อมต่อรถไปหลายๆที่นะครับแล้วก็มีร้านกาแฟร้านอาหารตรงนี้ใกล้ๆกับที่ รอขึ้นรถนะครับไปทางหนองมนศรีราชาอ่าวอุดมลงโป๊ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปเซเว่นก่อน ก็เหมือนพาตะลุยเดินทัวร์นะ ตรงด้านหลังของท่าเรือจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับใครจะเตรียมของอ่าสำหรับ เป็นเสบียงนะครับก็มาตรงนี้ได้ง่ายครับราคาเป็น rate ปกติเลยนะครับแต่ถ้าขึ้นข้ามเกาะไปแล้วจะเป็นอีก rate หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็จะเดินไปแบบนี้แล้วกัน ครั้งก่อนเรามารีวิวแล้วครับลานจอดรถสีเขียวครับ วันนี้ก็จะผ่านไปก่อนนะ นี่ก็จะมีเป็นสีสันครับโซนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นพัทยาใต้นะครับ ถ้าเราเข้าไปด้านในมันจะมีประตูที่ใกล้ๆกับที่จอดรถเอกชนที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้เดินทะลุไปก็จะเป็น Walking Street แล้วครับแล้วก็ไปถึงพัทยาใต้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของพัทยาใต้นะครับ อ่าเห็นไหมครับห้างเซ็นทรัลนะครับอยู่ทางทางโน้นนะครับ มีการปรับภูมิทัศน์ได้สะอาดขึ้นเยอะนะครับน่าท่องเที่ยวครับตอนนี้ นะระหว่างทางก็จะมีขายมงหมวกครับใครอยากจะไปแบบด่วนเร็วเลยก็สปีดโบ๊ทได้ครับก็จะมีหลายๆที่บางทีเราเดินอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะมีอ่าเต็นท์ให้บริการนะครับ ก็เลือกเอาครับสปีดโบ๊ทจะเร็วหน่อยอ่ามันมีไปกลับด้วยครับต้องไปดูราคาอีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามให้นะครับ ท่าเรือหน้าบ้านเนาะ <laughs> เดินวนอย่างนี้เลย ขอเดินมาตรงนี้เปลี่ยนใจครับตอนแรกว่าจะเดินเลาะๆไปทางโน้นนะครับเดี๋ยวขอมาทางนี้ดีกว่า ศาลาพักร้อนนะครับแบบ หลังใหญ่เลย ป้ายพัทยาซิตี้เนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับไปชมวิวด้านบนได้นะ แต่ถ้าขึ้นไปตอนนี้ก็คือโหไม่ไม่ไหวครับต้องเย็นๆนะครับ อ่าสำหรับจุดจอดรถ บริการอีกที่หนึ่งก็ตรงนี้ครับจุดจอดในร่มเลย มันจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับที่ขับจอดให้ขึ้นเป็นลิฟต์ยกขึ้นไปอะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทางนี้กัน เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติม ถ้ามางงๆก็มาถามพนักงานเจ้าที่ได้ครับจะมีคนที่คอยดูแลตรงนี้ให้ข้อมูลการท่องเที่ยวได้ เรือขึ้นลงนะครับข้ามไปเกาะ พื้นที่สะอาดขึ้นนะครับแต่ว่า หาที่ทิ้งขยะยากมากครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันขยะมันต้องมีแหล่งที่ทิ้งครับ ด้านนี้ยังอยู่ในโซนด้านหน้าของ ศาลาพักร้อนของท่าเรือแหลมบาลีฮายอยู่ อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ นี่ขยะอยู่นี่เองครับ ก็ทิ้งเป็นจุด ฮะ รถที่เห็นนะครับอันนี้จะเป็นรถอะไรอ่ะ Mobile Toilet Truck รถสุขาเคลื่อนที่ครับเป็นส้วมนั่นนี่เองครับ ห้องน้ำครับห้องน้ำ จะมีห้องน้ำตรงนี้ครับ เป็นรถเลย โอ้คนเยอะมากครับวันนี้รู้สึกว่า นักท่องเที่ยวนี่ชาวจีนเยอะนะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆตรงนี้ ดูแบบร้อนๆนี่แหละ ย่านนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมครับก็จะเป็นมุมนั่งพักผ่อนถ้าเกิดว่าเป็นช่วงยามเย็นนะครับคนจะเยอะมาออกกำลังกายอะไรได้แล้วก็เวลามีจัดงานต่างๆเนี่ยทางเมืองพัทยาก็เลือกที่นี่เป็นที่จัดงานได้นะครับ แต่ตอนกลางวันนี้ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ร่มหน่อยนะว่าอยู่อย่างนี้ก็จะร้อน เห็นไหมครับมันจะมีเต็นท์ต่างๆก็จะมีซื้อตั๋วรถเอ้ยไม่ใช่เป็นตั๋วเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ก็จะมีไปทางท่าเรือหน้าบ้านกับท่าเรือหาดตาแหวนก็ต้องดูเต็นท์อีกทีหนึ่งว่า แต่ละจุดเต็นท์เขาขายไปลงท่าเรือไหนนะครับ ราคาก็ประมาณกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไอติมไอติมตัดใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับ สับปะรดโอ้ไปแล้วครับ แหล่งท่องเที่ยวก็จะมีแต่มีคนเข้าถ่ายรูป เราเลือกซื้อได้ครับเนี่ย ภาพสวยๆจากช่างภาพมืออาชีพ <laughs> ใบเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ก็เป็นใบละร้อยครับ
อืม ถ่ายเผลอๆอย่างนี้ก็สวยดีครับ <laughs> ภาพใสคมมาก
ครับผม
ปักบกบานเท่าป่ะ
ครับผมเอาทานนี่ครับทาน
โอ้ยถูกทุกบาทครับเนี่ย
สิบบาทครับ
ตั้งกินไอติมรับตามหนึ่งเนาะ
ครับผม
อืม
หลาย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  ก็เป็นร้อยเลยครับ
ของหากันยากท่านผู้ชม
อ่า อยู่ใส่ครับ
เอ๊ะภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะ
เม็กกะบกครับ
ไม่กระบอกเหรอ
ภาษาเหนือมาลืมประเมิน
มะมื่น
ครับ
มะมื่นครับเนี่ยมันจะเป็นมันๆนะครับเหมือนถั่วครับ
อ่า ครับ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 
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
suntolaos ก็จะลองชิมดูว่าไม่ได้ชิมมานานแล้วเหมือนกันครับบักบกบานเท่าพี่น้อง
เออ เออ
อ่าตรงนี้จะเป็นป้ายพัทยาซิตี้นะครับเป็นเหมือนแลนด์มาร์ค ที่ อ่าใครใครมาก็ต้องมาเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะครับตอนนี้จะร้อนหน่อยครับแต่คนจีนเขาอยู่ในเมืองหนาวแล้วไงเขาก็ชอบครับพวกลงฝรั่งรัสเซียมาเงี้ยเดินได้แต่คนไทยเราต้องเลี่ยงครับเพราะว่าเดินอย่างนี้ไม่ได้ครับร้อนมาก แต่เดี๋ยวบรรยากาศจะดีขึ้นประมาณช่วงสักบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปเอาจะเพิ่งไปบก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  มามาบกแล้วเอาถุงหนึ่งครับอ่า โอ้แพ็กเกจจิ้งดีมากครับเอาขึ้นเซเว่นดีไหมโอเคเอามาชิมเบิ้งครับเอานี่ละเดี๋ยวจ่ายตังค์บนก่อนอ่าอธิบายรสชาติมันหน่อยมันเป็นยังไงครับรสชาติมัน
อืม โอ้มันดีครับมันดี
โอ้แนะนำสินค้าให้ขายของเลย
ครับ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 
มันจะเป็นมันเป็นเหมือนถั่วครับ
เอออัลมอนด์อีสานครับฝรั่งเขาเอิ้นอัลมอนด์อีสาน
เออ อ่าอีสานอัลมอนด์นะครับนี่เลย
เออ
นี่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 
เจ้าซื้อส่งจากนอกแล้ว
ครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูตั๋วเรือครับตั๋วเรือ ก็จะเป็นมิสเตอร์ลงสปีดโบ๊ทครับก็จะมีหลายๆผู้ประกอบการ นี่เลยครับ แบบเหมาลำเลยก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเดี่ยวๆก็ได้ครับไปแจมครับเป็น jam trip ก็ได้นะ นี่เลยครับจะไปลงที่ไหนอ่ะมีที่ให้ลงหลายที่ครับทั้ง หาดตาแหวน นี่ ครับไปหาดตาแหวนเลยถึงที่เลยครับ หรือว่าจะไปท่าเรือหน้าบ้านก็ดูตามป้ายครับจะมีลงจุดแต่ที่ ถ้าเหมาทั้งลำเลยก็ประมาณ อ่าไปต่อไปต่อ เมา เมาบักบกก็นะเมา อัลมอนด์อีสานอัลมอนด์นะครับตัวนี้ กินถั่วมันๆครับแล้วเราคุยเยอะ โอ้นี่น่าจะเป็นรถของเจ้าที่ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเหมือนพื้นที่เฉพาะนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมมีรถจอด อ่าท่าเรือก็จะประมาณนี้ โอ้นี่ยังไม่ถึงไหนนะครับได้กินเวลาไปเกือบชั่วโมงละ หิวเขาได้ป่ะเนี่ย ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะครับหลากหลายประเทศนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ อินเดียก็เยอะนะตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวอินเดียอินเดียไม่ใช่น้อยนะครับ จนพัทยาสร้างเป็นเขาเรียกว่าอินเดียทาวน์ <coughs> อินเดียทาวน์ครับ เราเคยได้ยินไชน่าทาวน์เนาะ ไชน่าทาวน์ของพัทยาก็มีนะครับก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับ Terminal Twenty One นะครับมันจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า ทัวร์มาลงเยอะแล้วก็เป็นร้านอาหารจีนเยอะ ก็ทั้งเกาหลีด้วยครับเกาหลีก็อยู่ตรงข้ามกันนะครับระหว่างอ่าคือโซโฮทาวน์หรือว่าไชน่าทาวน์นะครับ แล้วก็เกาหลีเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับอยู่บริเวณเดียวกันใกล้ๆกับโรงแรมสยามแอทสยามหรือว่าใกล้ๆกับ Terminal Twenty One นี่จะให้ดูท่าเรือเร็วหนึ่งมันจะมีท่าเรือเป็นแต่ละฝั่งก็จะมีหลายจุดให้ลงเรืออันนี้จะเป็นเรือที่เรียกว่าสปีดโบ๊ท pier นะครับอันนี้คือท่าเรือเร็วที่หนึ่งครับเป็นสปีดโบ๊ท pier หนึ่ง อ่าก็จะมีอย่างนี้ครับ เรือสปีดโบ๊ทแบบนี้เลยอ่าเราไปไปแจมได้นะครับบางทีเรามาเดี่ยวๆก็ขึ้นเรือแบบนี้ได้ หรือถ้าเรามาเป็นเป็นก๊วนเป็นแก๊งเป็นทีมก็เหมาลำลำก็ได้ครับ ตั๋วเรือซื้อที่นี่ได้ไหมน้อง ซื้อตรงนี้ได้เลยเนาะ ราคาเท่ากัน <laughs> อ๋อ
ใช่ค่ะราคาเท่ากัน
ออกทุกๆกี่นาทีครับเนี่ย
ทุกๆสิบห้าถึงสิบนาทีค่ะแล้วแต่
อืมเร็วเร็วครับเร็วเลย
บางทีก็อาจจะออกเลยมันก็มีแล้วแต่ค่ะ
ใครที่มาครั้งแรกก็จะเปิดประสบการณ์แหละครับ อาจจะไม่ใช่หาดส่วนตัวเหมือนกับเกาะที่เป็นทางภาคใต้หรือว่าทางตราดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเน้นในส่วนของ มาพักผ่อนที่มันเดินทางไม่ไกลอะครับ เออตรงนี้ทำอะไร เราก็มาถึงท่าเรือโดยสารเกาะล้านหนึ่งครับ เวลาขึ้นลงเรือมันก็จะมีเป็นรอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูทางนี้ทางนี้ก่อนนะครับ ราคาจะสามสิบบาทต่อคนนะครับ เนี่ยจะให้ดูว่าออกจากพัทยาเวลาไหนบ้างครับแล้วก็ไปถึงเกาะล้าน แล้วก็ออกจากเกาะล้านมาที่พัทยาเนี่ยเวลาไหนบ้างดูตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือหน้าบ้านนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับเป็นตารางโดยสาร ท่าเรือไปที่ไหนตรงนี้ครับ อันนี้หาดตาแหวนครับก็จะมีออกจากพัทยาแปดโมง แล้วก็ออกจากเกาะล้านมาประมาณ บ่ายโมงครับแล้วก็ สุดท้ายของเกาะล้านมาที่พัทยาก็อยู่ที่ห้าโมงเย็น ค่าบริการสามสิบบาทต่อคนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของเรือ ก็จะมี คนที่มาคอยดูแลตอนขึ้นลงนะครับ อันนี้ขอบคุณครับ ก็จะมีดูแลสำหรับเด็กๆผู้สูงอายุขึ้นลงก็จะมีคนปกครอง โอ้คลื่น อันดับแรกเราก็ต้องไปหาเสื้อชูชีพใส่นะครับ เพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นสิ่งที่ควรต้องกระทำเลยนะครับ เพราะว่าการเดินทางใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที ขับเรือก็ฝ่าคลื่น เสื้อชูชีพก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ เราเลือกได้เลยครับ หามุมหามุมดูนะครับ